MASARU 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 เฮ้
จบลงแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์บ้านใต้ดินที่เราเดินทางมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วันนะฮะกับงบประมาณ สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับโดยที่มี MASARU อยู่เคียงข้างกายเป็นสปอนเซอร์ให้เราอยู่เสมอมานะฮะที่จะมาเป็นบ้านใต้ดินนะครับมันเคยเป็นกองขยะเก่ามาก่อนหลังจากที่เราได้สร้างบ้านต้นไม้หลังที่สองโดยมี MASARU นี่นะครับเป็นสปอนเซอร์เหมือนกันนะตอกย้ำการสานฝันวัยเด็กนะครับทาง MASARU เลยจัดให้นะฮะโดยการออกงบประมาณทั้งหมดนะครับในการสร้างบ้านใต้ดินนะครับพวกเราเริ่มจากการขุดกองขยะออกนะครับแล้วก็เริ่มขุดลึกลงไปสามเมตรนะฮะปัญหาแรกที่เราเจอเลยนะครับนั่นก็คือตาน้ำครับรอบบ่อเลยนะครับในระหว่างที่เราทำงานอยู่นั้นนะครับมีหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะครับไม่อยากให้เราสร้างเลยซึ่งการสร้างบ้านใต้ดินในเมืองไทยนะครับน้อยคนมากที่จะทำกันเนื่องด้วยปัญหาความชื้นปัญหาการระบายอากาศถ่ายเทอะไรพวกนี้ซึ่งการที่จะทำบ้านใต้ดินในประเทศไทยมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับและยิ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือตาน้ำทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนนะครับว่าเราไม่สมควรจะทำนะฮะแต่ก็มีหลายๆคนและหลายคอมเมนต์มากๆนะที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับอยากให้เราสร้างขึ้นมาให้สำเร็จให้ได้นะครับบวกกับความตั้งใจที่เราต้องการสานฝันวัยเด็กอยู่แล้วด้วยนะพวกเราก็เลยร่วมจับมือกันเพื่อสานฝันกันต่อไปนะครับปัญหาที่เราเจอกันหนักๆเลยนะครับในช่วงแรกๆนั่นคือตาน้ำและบวกกับการที่ฝนตกหนักลงมาด้วยและในส่วนที่ประเด็นหลักๆเลยนะครับพวกเราไม่ใช่ช่างไม่มีความรู้ในเรื่องการสร้างอะไรเลยนะการใช้ตอหม้อการขุดอะไรพวกนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะพื้นฐานที่เราใช้คือถังสองร้อยลิตรแล้วก็เทปูนลงไปนั่นเองครับผมได้เล็งเห็นว่าเมื่อเวลาเราขุดหลุมลงไปมันเจอเป็นชั้นหินแล้วนะผมเลยไม่กล้าขุดลงไปให้ลึกกว่าชั้นหินนะครับกว่าชั้นหินมันจะแตกทำให้บ้านทรุดได้นะเมื่อเราทำการเทพื้นเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็จะขึ้นโครงเหล็กกันต่อเลยนะครับตรงจุดนี้บริเวณรอบๆเลยนะครับก็มีตาน้ำไหลซึมอยู่ตลอดเวลาและในตอนนั้นพวกเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันครับว่าเราจะหยุดตาน้ำได้ยังไงนะครับเมื่อเรามัดโครงเหล็กเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของเอ่อขึ้นแบบนะฮะเทปูนในการค้ำยันของโครงแบบเราว่าเรามั่นใจแล้วนะครับยังไงก็ไม่มีแตกแน่นอนนะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะเนื่องด้วยประสบการณ์ของเราไม่มีเลยนะครับเราไม่เคยทำกันมาก่อนด้วยเราเองก็เลยเกิดความชะล่าใจนะครับทำให้เราเทปูนลงไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่าแบบแตกมันเป็นยังไงนะตรงจุดนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบบเรานะครับไม่ดีครับแบบไปปริออกมาฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะครับแบบที่ปริออกมาน้ำปูนไหลออกมามันสามารถอุดตาน้ำได้ผมก็เลยคิดออกทันทีเลยนะครับว่าเราสามารถจะอุดตาน้ำได้ยังไงแต่ในชั่วโมงนั้นนะครับพวกเราโดนแบบแตกแบบนี้พวกเราแบบว่านั่งกันซึมกันหมดเลยนะครับเราจะล้มเลิกดีไหมอะไรตามคอมเมนต์ไหมพวกเราเดินทางมาค่อนข้างจะไกลแล้วนะครับขึ้นโครงสร้างแล้วเราล้มเลิกไม่ได้นะครับในระหว่างการทำงานตอนนั้นนะครับพวกเราเจอปัญหาอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนตกอยู่แทบทุกวันเลยนะครับหลายคนก็บอกให้ผมเปลี่ยนแผนทำเป็นสระน้ำว่ายน้ำเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งมองดูแล้วมันเป็นบ้านใต้ดินซึ่งแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะแถมซ้ำแถมซ้อนนะครับแบบแตกซ้ำสองอีกนะครับรอบนี้แบบแตกหนักกว่าเดิมนะครับทั้งนอกทั้งในเลยนะเมื่อพวกเราเห็นน้ำปูนไหลก็พยายามหาอะไรมาอุดเอานะครับพออุดเสร็จปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งก็แตกทะลักทะล้นออกมาแบบนี้เลยในวันนั้นนะครับเป็นเวลาเย็นแล้วนะฮะเราต้องรีบตักปูนออกให้หมดนะครับไม่งั้นเอาออกไม่ได้แน่นอนนะครับในค่ำคืนวันนั้นนะครับทุกคนทำงานกันเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากเลยนะฮะแล้วยิ่งมาอ่านเจอคอมเมนต์ในแง่ลบด้วยนะครับมาเจอ อุปสรรคอะไรต่างๆ ที่เราไม่เคยเจออะไรแบบไปไม่เป็นเหมือนกันนะย้ำกับความที่เราไม่เคยเป็นไม่เคยทำไม่มีชำนาญในเรื่องการก่อสร้างมาก่อนด้วยนะกว่าจะผ่านตรงจุดนั้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับเราได้เคลียร์ปัญหารอบด้านเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นโครงของคานกันนะเราทำงานกันนะไม่มีวันหยุดแม้แต่วันเดียวเลยนะการที่เราทำงานโดยที่ไม่มีการเขียนแปลนภาพมาก่อน
ตอก นะฮะ และนะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะ
ไม่มีการวางแผนมาก่อนค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับผมทำงานไปคิดไปนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อดีจะสร้างกันแบบไหนนะปัญหาที่เราเจอกันหน้างานนะครับแก้กันสดๆตรงนั้นเลยนะและในทุกๆวันทุกๆครั้งที่เราได้ทำงานกันนะครับเราจะพบเจอปัญหากันมากมายนะพูดง่ายๆเลยนะครับปัญหาที่เราเจอเนี่ยไม่ซ้ำกันแต่ละวันเลยของฝนนี่ก็ตกไม่ได้ทุกวันนะครับน้ำเอ่อนองเต็มไปหมดในบางครั้งบางครานะครับก็ต้องทำงานตากฝนกันไปนะครับหลายๆคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วการอุดตาน้ำนะครับผมได้เทปูนลงไปรอบๆบ้านเลยให้รถขุดดินนะครับดันดินมาถมให้รอบตัวบ้านเลยในตอนนี้นะครับพวกเราลุ้นไปอย่างมากเลยนะครับว่าจะมีน้ำซึมน้ำรั่วไหมนะครับโครงสร้างที่เราทำเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะแตกเพราะว่าถ้าเราถมดินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้ามันแตกขึ้นมาก็คือจบทั้งหมดเลยครับแต่เนื่องด้วยที่เราทำผนังนะครับในการเทปูนขึ้นมาเนี่ยความหนาอยู่ประมาณ
นะฮะ นะครับ ครับ เลยนะฮะ นะฮะ ส่วน แล้วก็ ฮะ และ ไหมฮะ แต่
สามสิบถึงสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับมันค่อนข้างจะแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลยในเรื่องน้ำซึมที่เข้ามาทางตัวบ้านนะครับไม่มีเลยในตอนนี้พวกเราก็ถือว่าอุ่นใจขึ้นมามากมายเลยนะครับเหมือนว่าพวกเราแบบว่าผ่านวิกฤตอะไรมาเยอะแล้วนะครับแบบชิลๆแล้วนะครับตอนนี้เมื่อเราเช็คดูแล้วนะครับว่ากระเบียงรอบบ้านของเราผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็จะมาวัดขนาดเพื่อปูแผ่นพื้นนะครับในส่วนของหลังคากันตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วในการที่เราปูแผ่นพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็เทปูนซ้ำขึ้นมาอีกสิบเซนนะในตอนแรกผมกะว่าจะเอาเรียบๆนะครับแต่ในขณะนั้นนะครับมีหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่เขาถามว่า
ส่วนใน นะฮะ ฮะ ครับ นะฮะ นะครับ นะครับ ครับ
MASARU คืออะไรฮะก็เลยตัดสินใจทำป้าย
ผม
MASARU ด้านบนของบ้านใต้ดินเลยเวลาผมถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปทำคลิปพวกนี้จะได้ติดชื่อของ
เมื่อ
MASARU ตลอดส่วนทางด้านตุ๊กตาหรือไม้ค้ำยันนะครับเราทิ้งไว้ประมาณ
นะครับ
สองถึงสาม อาทิตย์ได้เลยได้ทำการรื้อไม้ออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของห้องใต้ดินกันส่วนตัวหนังสือของ
ก็ได้ นะครับ
MASARU นะครับเราใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ ในการทำตรงจุดนี้พี่ไก่ตัดไม้ออกมาค่อนข้างจะสวยงามได้ตามขนาดได้ตามสเปคที่ผมต้องการเลยนะฮะมาดูทางด้านในของบ้านใต้ดินกันบ้างครับตอนนี้เราก็เริ่มวางแผนแล้วนะครับว่าเราจะเอาห้องน้ำห้องครัวห้องนอนอะไรอยู่ตรงไหนนะครับปัญหาหลักๆเลยนั่นก็คือห้องน้ำนะครับเราจะเอาห้องน้ำเป็นแบบไหนจะดูดสิ่งปฏิกูลออกมาได้ยังไงเพราะว่าในตัวบ้านเนี่ยมันอยู่ใต้ดินใช่ไหมเราจะขุดฝังถังบำบัดลงไปมันก็คงไม่ได้มีอยู่สองอย่างครับหนึ่งไม่มีห้องน้ำนะครับสองถ้ามีก็ต้องดูดขึ้นนะครับแต่ในเมื่อนิยามคำว่าบ้านแล้วบ้านต้องมีห้องครัวห้องน้ำห้องนอนใช่ไหมฮะผมเลยเลือกตัดสินใจต้องทำห้องน้ำครับและในขณะนี้เองนะครับพวกเราทำงานกันอยู่ดีๆนะบ้านใต้ดินของเราก็กลายเป็นบ้านใต้น้ำทันทีเนื่องจากฝนที่ตกมาแทบทุกวันเลยนะครับสำหรับในการทำงานของเรานะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแถวบ้านผมเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำป่ามาก่อนนะปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับที่เราเจอเหตุการณ์กันแบบนี้นะครับตื่นมาเป็นเวลาหกโมงเช้านะครับสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับน้ำป่าได้เอ่อนองซัดเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยสิ่งของที่เราวางทิ้งไว้เพื่อเตรียมงานในวันพรุ่งนี้นะครับถูกน้ำป่าพัดหายไปหมดเลยฮะอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เราวางไว้ใต้ถุนบ้านถูกน้ำพัดหายไปหลายอย่างเลยนะครับมูลค่าก็เป็นแสนเหมือนกันนะบางสิ่งบางอย่างพัดมาอยู่ใต้ถุนนะครับก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับคือแบบขี้โคลนเต็มไปหมดเลยนะเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้นะครับผมไม่คิดว่าตัวเองโชคร้ายนะครับผมคิดว่าตัวเองโชคดีด้วยซ้ำไปนะครับการทดลองสร้างบ้านใต้ดินในครั้งนี้นะครับทำให้เรารู้เลยว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเราจะป้องกันและแก้ไขปัญหายังไงแต่ถ้าจะให้ห้ามแบบว่าฝนไม่ตกไม่มีอุทกภัยพวกนี้เราคงห้ามไม่ได้นี่ขนาดบ้านผมอยู่บนเขานะครับยังสามารถน้ำท่วมได้เลยนะแต่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับคือน้ำป่ามาแค่สองชั่วโมงนะครับเขาก็ลดลงเร็วมากเลยและเมื่อกระแสน้ำป่าได้พัดผ่านไปนะครับพวกเราก็มาลุยงานกันต่อเลยนะครับพวกเราไม่ได้หยุดกันเลยนะทำการดูดขี้เลนออกจากบ้านใต้ดินนะครับทำการเก็บกวาดอะไรให้สะอาดตรงจุดนี้เราน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับในการเออเคลียร์พื้นที่นะอุทกภัยน้ำป่าที่ผ่านมานะครับทำให้เราได้รู้ว่าเออช่องว่างๆตรงฝั่งซ้ายมือเนี่ยตอนแรกผมกะว่าจะทำเป็นลิฟต์ลงไปนะครับแต่ก็มีหนึ่งคอมเมนต์นะครับเขาถามว่า
นะครับ นะครับ เอา เพราะว่า ถ้าเรา จะมี นะฮะ เลยครับ นะฮะ ครับ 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 นะฮะ เหตุ ฮะ นะครับ นะฮะ เลยครับ นะฮะ นะครับ นะครับ ตอน
MASARU ขายอะไรฮะที่ผมคิดไว้ว่าจะเป็นลิฟต์ลงไปนะครับผมเลยสร้างสว่านขึ้นมาเลยครับบ่งบอกให้รู้ว่า
จาก เพื่อ
MASARU ขายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องมือไร้สายนั่นเองส่วนด้านในของบ้านใต้ดินนะครับผมก็เริ่มเออกั้นห้องแล้วนะครับทำเรื่องของห้องนอนก่อนนะครับในเรื่องของห้องน้ำเนี่ยตอนนั้นผมยังคิดไม่ออกนะครับพอย้อนกลับมาดูในตัวโครงสร้างของสว่านนิดนึงนะตรงพื้นล่างนะครับล่างสุดเลยนะครับผมยกระดับความสูงขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสามสิบเซนนะครับเพื่อให้น้ำมันไม่เข้าได้เราใช้เหล็กนะครับทำการดัดเพื่อเป็นโครงสว่านนะครับแล้วก็ใช้ตะแกรงโครงไก่แล้วก็ปาดปูนลงไปนะของสเกลของตัวสว่านนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเราต้องขยับสเกลใหม่นะอาจจะยังไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับแต่แค่พอเป็นรูปสว่านก็พอแล้วนะครับทำการปาดปูนอะไรเสร็จแล้วแล้วก็มาทาสีกันนะฮะทีนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า
ครับ ใน ตรง เนาะ เรื่อง มัน ทำ
MASARU ขายอะไรนะครับก็คือสินค้า Power Tool นั่นเองนะครับค้า
สิน
Power Tool นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเขาเรียกว่าเออเป็นของพวกเครื่องมือไร้สายครับซึ่งยุคนี้สมัยนี้นะครับนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเลยครับมันใช้งานง่ายสะดวกสบายดีนะครับตอนนี้นะครับเราเห็นว่าพื้นที่รอบๆเนี่ยฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะครับเราก็ได้ทำการเออเคลียร์พื้นที่เพื่อจะปูหญ้ากันนะฮะตอนนี้นะครับบ้านใต้ดินก็มีป้ายชื่อแล้วนะครับมีสว่านแล้วนะก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับส่วนทางด้านภายในนะครับก็ก่อห้องน้ำแล้วก่อซิงค์ครัวแล้วนะครับแล้วก็ก่อห้องนอนแล้วด้วยก็เริ่มทำการตีฝ้านะครับทำระบบน้ำนะฮะในเรื่องของบันไดวนนะครับที่เราคิดไว้คือมันต้องวนกว้างๆหน่อยนะจะได้มีพื้นที่ในการเดินสะดวกมากขึ้นนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าฝั่งขวาเนี่ยชิดกับห้องนอนเลยนะเมื่อเราขึ้นโครงสร้างยังไม่เสร็จนะครับเราก็เกิดปัญหาขึ้นมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือหัวชนคานนั่นเองครับก็เลยต้องขยับบันไดใหม่นะครับให้มันแคบลงนะฮะแล้วก็ขยับออกจากตัวห้องบันไดของเราก็เลยเกิดความชันมากขึ้นนั่นเองพื้นของตัวบันไดเราเลือกใช้ไม้สักทองนะครับทำบันไดเสร็จแล้วครับทำการปูกระเบื้องนะในส่วนของต่างๆนะเก็บรายละเอียดนะและในวันนี้นะครับวันที่
ในตอน ใน ส่วน แล้วก็ ส่วน เพื่อจะ สัง แต่ เรา ครับ ส่วนพื้น เมื่อ นะฮะ
ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับการทดลองสร้างบ้านใต้ดินโดยใช้เวลาทั้งหมด
การ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วันนะโดยมี
โดย
MASARU เป็นสปอนเซอร์หลักให้เรานะครับว่าจะเป็นค่าแรงค่าน้ำค่าอาหารค่าน้ำมันอะไร
ไม่
MASARU ออกให้ทั้งหมดเลยนะฮะถ้าไม่มี
ถ้า
MASARU นะครับพวกเราก็คงไม่มีวันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับทุกคนสามารถมาเยี่ยมชมหรือมาเที่ยวได้นะครับเราไม่ได้เก็บค่าเข้าหรือค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะฮะเราเดินทางมาถึงตรงจุดนี้ได้นะครับใช่ว่า
สถาน พวก ที่ ไม่
MASARU อย่างเดียวนะครับคือ เอฟ ซี ของเราด้วยนะช่วยคอยกดไลค์คอยกดแชร์ให้นะคอยให้กำลังใจพวกเราเสมอมานะครับหลายช่องเขาอาจจะเรียก
ที่ และ และ
เอฟ ซี นะครับแต่ผมขอเรียกครอบครัวแล้วกันนะฮะครอบครัวดันผมมาให้ถึงจุดนี้ได้ผมคงเก็บตังค์ไม่ลงนะครับปีนี้นะครับใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับผมอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแถวเขื่อนสิริกิติ์ชื่อหมู่บ้านของผมคือห้วยสีเสียดนะครับหรือช่องทำไปเรื่อยไม่มีสาระนั่นเองถ้าไม่รู้จะไปไหนจริงๆนะครับลองแวะมาหาพวกเราได้นะครับคนที่จะมากางเต็นท์ทักที่ไลน์ได้เลยนะไอ
สิ้น ฮะ ครับ นะ
ดี ไลน์มีแอดนำหน้านะครับบอยสองห้าหกแปดครับในปีหน้านะครับโปรเจกต์ต่อไปผมจะสร้างสานฝันวัยเด็กอะไรยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ
MASARU